สวัสดีครับ ผมธนัช ภัทรเขมพิรมนะครับ ในสถานการณ์การกักตัวแบบนี้นะครับ หลายคนก็อยากที่จะดูแลสุขภาพโดยการมาตรวจสุขภาพของตัวเองใช่ไหมครับ แต่ว่าในช่วงนี้การไปโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบน่ากลัวมาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในโรงพยาบาลจะมีโรคอะไรบ้าง แต่วันนี้นะครับเจมส์จะพาทุกคนมาโรงพยาบาลที่เขามีศูนย์ตรวจสุขภาพเฉพาะ ซึ่งแยกออกมาจากโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาของโรคต่างๆ ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
โรงพยาบาลเชียงใหม่ฮอสพิทอล มีจุดคัดกรองผู้มารับบริการก่อนเข้าตัวอาคาร โดยการวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และติดเครื่องหมายการผ่านคัดกรองประจำวัน โดยมีเจ้าหน้าที่พาผู้มารับบริการขึ้นลิฟต์แก้ว
ครับที่นี่ก็จะเป็นลิฟต์แก้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกดไปศูนย์ตรวจสุขภาพชั้น2นะครับทุกคน
โดยก่อนการรับการตรวจ ผู้รับบริการจะต้องงดน้ำและอาหารหลังเวลา 20 นาฬิกา หรือ 12 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
สวัสดีค่ะ ศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลเชียงใหม่ฮอสพิทอลยินดีต้อนรับค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะ พี่สิริยาพยาบาลหัวหน้าแผนกตรวจสุขภาพนะคะ
เจ้าหน้าที่พยาบาลจะให้คำแนะนำโปรแกรมการตรวจสุขภาพที่เหมาะสมสำหรับผู้มารับบริการ ซึ่งแบ่งตามช่วงอายุและเพศ นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมการออกแบบการตรวจสุขภาพด้วยตัวคุณเอง
เดี๋ยวเรามาทำตามกติกากันนะครับทุกคน เชฟมาแชร์เลย
เมื่อลงทะเบียนแล้วเสร็จ ทำการชำระเงินก่อนตรวจ เริ่มการตรวจ ด้วยการวัดความดันโลหิตและชีพจร โดยมีเจ้าหน้าที่อธิบายขั้นตอนอย่างละเอียด หลังจากนั้นทำการชั่งน้ำหนัก และเข้าห้องเพื่อเจาะเลือด เจ้าหน้าที่อธิบายวิธีการเก็บปัสสาวะอย่างถูกต้อง จากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่พาไปยังห้องเอ็กซเรย์ ระหว่างรอผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ ทางศูนย์ตรวจสุขภาพจะมีอาหารว่าง และผู้มารับบริการสามารถสั่งอาหารมารับประทานเพิ่มเติมได้ และทางโรงพยาบาลได้พาไปเยี่ยมชมแผนกแพทย์ทางร่วมที่ชั้น 3 ของตึกเดียวกัน
ถึงแล้วนะคะแผนกแพทย์ทางร่วมของเรานะคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในแพทย์ทางร่วมนะคะที่ชื่อพี่แดงวัฒนาที่ดูแลแผนกนี้อยู่นะคะ ที่นี่จะมีการบริการฝังเข็มนะคะโคซาแล้วก็โคลอนนะคะ เดี๋ยวพี่แดงพาไปดูแต่ละห้อง
ห้องแพทย์แผนจีน
พี่ชื่อแพทย์จีนภาคภูมิวิสุทธิวงศ์นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพทย์แผนจีนจะเป็นฝังเข็มนะครับครอบแก้วต่างๆ หรือว่ายาสมุนไพรจีนวิธีการตรวจก็คือเราจะใช้แมะชีพจรง่ายๆนะฮะดูว่าสภาพร่างกายตอนนี้สมดุลมากน้อยแค่ไหนเครียดด้วยนะช่วงนี้
อันนี้เลยนะคะ อันนี้คือห้องล้างลำไส้อะค่ะ
บริการสวนล้างลำไส้ด้วยเครื่องโคโลนิกจากโรงพยาบาลยันฮี ห้องแพทย์แผนไทยให้บริการตอกเส้นและกัวซาบำบัด
คุณยายมีอาการ 20 กว่าปีแล้วค่ะ เรื่องปวดเอวนะคะ คุณยายก็ผ่าตัด 20 กว่าปีมาแล้ว แต่ว่ามันกลับมาเป็นอีกเพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้น ตอนนี้คุณยายก็รับการบำบัดด้วยการนวด แล้วก็การฝังเข็ม ซึ่งทั้งสองอย่างก็จะช่วยให้เดินได้คล่องขึ้นค่ะ
โดยช่วงนี้ทางแผนกมีโปรโมชั่นพิเศษ
ทุกคนตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็โทรมาแจ้งเจมส์แล้วนะครับว่าผลเลือดเราออกแล้วเดี๋ยวเราไปฟังผลเลือดกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ใครมาตรวจสุขภาพเนาะ
ครับ
พี่ชื่อพี่หมออิทธินะวันนี้ดูแลเรื่องการตรวจ check up ตรวจร่างกายตรวจสุขภาพนะครับเนาะ
หลังการตรวจสุขภาพเสร็จ ผู้มารับบริการจะได้รับสมุดรายงานผลการตรวจสุขภาพ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพาไปเยี่ยมชมแผนกทันตกรรมพิเศษที่ชั้น1ของตึกเดียวกัน
คร
สวัสัดีค่ะแผนกทันตกรรมพิเศษนะคะยินดีต้อนรับค่ะพี่ชื่อคณิษฐาชะเอมนะคะเป็นหัวหน้าแผนกทันตกรรมพิเศษนะคะ
บ อ๋อแผนกทันตกรรมที่นี่มีบริการอะไรบ้างครับ
มีบริการเรื่องการใส่ฟัน ครอบฟันฟอกสีฟันจัดฟันแล้วก็รักษารากเทียมค่ะ
คนสำหรับการตรวจสุขภาพวันนี้ของเจมส์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและเจมส์ก็ได้ สมุดรายงานผลตรวจสุขภาพของเจมส์มา1เล่มนะครับก็เก็บเอาไปไว้ดูเนาะข้างหลังเขามีข้อมูลบอกหมดเลยว่าการแปลผลของคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์คนเจมส์ตรวจสุขภาพฟันจ่ายไป810 บาทเจมส์ได้คูปองตรวจฟันมา1,000 บาทโอ้โหได้กำไรเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากตรวจสุขภาพมาก็สามารถเข้ามาที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ฮอสพิทอลหรือว่าจะมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ที่เพจของโรงพยาบาลเชียงใหม่ฮอสพิทอลหรือว่าโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ